ท่านผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ย่อมขวนขวายสละอยู่เสมอ แม้แต่ของรักของหวง ยังยินดีสละ เพราะจิตรักในทานยิ่งกว่าสมบัติใดๆ ขอให้ของรักของหวงออกไป ยิ่งถึงใจสมใจ เพราะมีศรัทธายิ่งในการให้ทาน ปรารถนาในการให้มากกว่าการครอบครอง สร้างผลงานยิ่งใหญ่ แต่ไม่อ้างความดีความชอบ ยินดีในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ ไม่ต้องการหน้าตา ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ ถอยตัวเองออกมาได้จากสถานที่ที่รุ่งเรือง ถึงแม้ว่ากิจการที่ทำจะประสบความสำเร็จอย่างสูง ถ้าเห็นว่าถึงกาลเวลาที่ควรวางมือ ก็สละได้อย่างไม่ติดข้อง ชีวิตที่มักน้อยสันโดษนั้น คือชีวิตที่เข้าใกล้กฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติก็คือ ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ผ่านมาเพื่อผ่านไป ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราจริง
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม